รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
ผมครับผมครับ ผม ได้ได้ ได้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  ดำต่อรองอารีลงดำต่อรองอารีลงดำต่อรองอารีลง อะแดงก้มอะแดงก้มอะแดงก้ม อะดำติมไปดำติมนะว่าพี่นะ ดำต่อที่ดำต่อที่ดำต่อที่ ดำต่อที่ดำต่อที่ ดำต่อที่ดำต่อที่ดำต่อที่ ดำที่เขาอยู่บนนะดำที่เขาอยู่บนนะตัวดำตัวต่อดุกดางงามสั้นมาดูเลือไอ้ว่ากุจักบ้านบางกันครับ ตัวแดงตัวรองแดงงามก็จะสั้นหรือว่าแดงหนุ่ยจากกองจากกอลันตานะ ดำต่อที่ดำสวดไปดำอัดไปดำอัดไป อ่า ดำต่อน้ำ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  ดำเข้ากลางดำเข้ากลางดำลุ่นไปดำอัดไปดำก้มไปอ่าแดงเข้ากลางในกอดแดงกอดแดงกอด แดงกอดแดงกอด แดงรุ่นมาแดงรุ่นมาวัวตรงลาววัวตรงลาวไอแดงแง่ไอแดงแง่ไป ดำต่อที่ต้องจะลงครับดำก้มมาแดงกวาดแล้วมา เอ้ยเอ้ยแดงกอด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  แดงกอดแดงกอด ไอ้ดำติ้มไอ้ดำติ้มอ๋อแดงเข้ากลางแดงเข้าโก้ไอแดงรุ่นไปแดงรุ่นไปแดงรุ่นไปหัวตรงหน้าหัวตรงหน้า ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะกูห้านะกูห้านะกูอีก กูเล็กก้องวันนะสี่แสนน้องเงินบาท สี่มีต่อมีลงนะดำต่อนะ ดำต่อสองเก้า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 ไอ้ดำซับไปดำซับไป แดงเข้ากลางแดงจกกลับ ดำแข้งข้อไปครับดำแข้งข้อไป ดำต่อสองเก้าสี่ลงนะดำต่อสองเก้าสี่ลงนะดำต่อสองเก้าสี่ลง ดำต่อสองเก้าสี่ลงครับดำต่อสองเก้าสี่ลง แดงพิงไว้ครับดำพิงไว้ดำพิงไว้แดงเข้ากลางแดงจกกลับ หัวกูห้านะ เอาไอ้ดำเคี้ยไปดำซับไปยอดไปแล้วนะ ไอ้แดงเอาเคี้ยลบไอ้แดงเอาเคี้ยลบไป เอาดำไอ้ดำเท่งไอ้ดำเคี้ยไอ้ดำเดินหน้าไป ดำต่อที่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  ยืนที่ว่าที่เขาอยู่ในกลางปากกลางบอลนะดำต่อที่ลงจะลงครับดำต่อที่ลงจะลง อ๋อแดงซับไป ไม่โคนะโคนี้เป็นหัวไม้ทางโคนะโคนี้เป็นหัวไม้ทางโคนะ สี่ลงสี่ลงสี่ลง ดำตึกเข้าไปดำตึกเข้าไปอ้ายอ้ายไอ้ดำเป้าวัดรุ่งนะดำเป้าวัดรุ่งนะเอ้ยเอ้ยแดงรุ่นไปวัดตรงไอ้ดำเคี้ยไป แดงเอากลางไอ้ดำรุ่นแล้วมาวัดตรง ไอ้ดำเป้าวัวเป้าตัวดีนะเข้ามันสั้นกันนะ ไอ้ดำซับไปลาวดำซับไปลาวดำเดินไปดำเอากลางดำคมเอาแล้วมาวัดตรงลาว ดำต่อร่องเจ็ดดำต่อร่องเจ็ด สองเจ็ดต่อสองเจ็ดต่อ ดำต่อสองเจ็ดนะดำต่อสองเจ็ดนะ ดำต่อสองเจ็ดสามรองนะดำต่อสองเจ็ดสามรองนะ ตัวดำตัวตอนดุกดางงามสามหรือดื้อรวยหัวกุดกับสายมือเลยนะ กาเจ็ดล่างเป็นตอม ตั้งแรงเจ็ดล่างนะตั้งแรงเจ็ดล่างครับเป็นตอมไม่ยาวๆเลยนะนี่เวลาชนพายมาแล้วห้านาทีครับเวลาชนพายมาแล้วห้านาทีนะ ตัวแดงตัวรองกว้ามือครับแดงงามก็จะทันเลยว่าแดงนุ่ยนะกองในรุดกอลันตานะ ไอ้ดำทิมไอ้อ้าแดงเคีย ตัวดำเข้าสั้นว่าก็จริงแต่ว่าอะไรใช่ปลายยอดดีอย่างแรงนะตัวแดงวัวเปื่อยไม่เร็วนะตัวแดงวัวเปื่อยไม่เร็วนะ เอาแดงเคียมั่งไอ้ดำมาเคียรอบไปลาวไอ้ดำอัดไป หัวเมืองไม่เลยนะหัวเมืองหัวเปื่อยไม่เลยนะตัวแดงนะ กลุ่มวัวกลุ่มก็อยู่ในปากกลางบอลนะดำต่อร่องเจ็ดสามรองนะดำต่อร่องเจ็ดสามรอง ไอ้ดำซับไปลาวดำซับไปลาว นาวัวพี่นะนาวัวพี่นะ แดงกอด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 แดงรุ่นไป อ่าแดงจุกแดงจุกดำปิ้งไว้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  ตัวดำมันป่าวัวป่าตัวดีนะวัวชนนะ แดงเก้ากลางแดงจุกไว้ครับ ตัวแดงเข้ามันแต่ตัวดำเข้ามันนั่นสั้นกันน้ำลุบ คือว่าป้าวัวป้าตัวดีนะพี่ไอ้ดำนี่ สองเจ็ดต่อสามลองนะสองเจ็ดต่อสามลองนะเอารถมาว่าตรงเราไอ้ดำซับไปดำซับไป แดงก็ดำต่อสามดำต่อสามดำต่อสาม ตัวดำไม่เป็นต่อรวดเดียวเลยไหมครับตัวดำไม่เป็นต่อรวดเดียวเลยไหม นี่ไง ราคาลงมาอ่าไล่มาดำเลยเลยเลยครับดำต่อสองห้าเลยนะดำต่อสองห้า เอ้ยเอ้ยเอ้ยแดงก้อนลาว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 ไอ้ดำตบแล้วมาตรงดำเข้าข้างดำก้มแดงนักแดงนัก ไอ้ดำเกียร์ดำเกียร์ เอ้ยดำเข้าข้างดำเข้าข้างดำก้อนมั่งดำก้อนมั่ง ดำต่อร่องดำต่อร่องดำต่อร่อง ดำต่อร่องดำต่อร่อง เจ็ดนาทีพันนะเจ็ดนาทีพันนะดำต่อร่องนะดำต่อร่อง โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ดำเสียบไปบางเรา ตัวเด็กนี่เมามันมันเลยนะตัวเด็กนี่เมาเขามาเลยนะไอ้ดำซับไปแล้วดำซับไปแล้ว นาวัวเวลมาเลยนะตัวนาวัวเวลมาเลยนะตัวเด็กนะ ตัวแดงวัวตรงกันเรียบร้อยเลยนะว่าตรงนี้ตัวแดงก้าวไม่ตึงนะนะ ตัวดำเข้าสั้นว่าจริงแต่ว่าเล็บปลายหยดจัดจ้านอย่างแรงนะ วัวตรงไม่ได้นะเด็กนะวัวตรงไม่ได้นะแดงจ้อยแดงจ้อย แดงจ้อยแดงจ้อยดำตบลอยดำตบลอย เบอร์น่ะลอยต่อเบอร์น่ะลอยต่อเบอร์น่ะลอยต่อแดงย่อมนะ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  ดำแป้งดำแป้งดำแป้งเลยดำแป้งเลยดำแป้งเลย อ่าอ่าดำแป้งดำแป้งเบอร์น่ะลอยต่อเบอร์น่ะลอยต่อเบอร์น่ะลอยต่อ แดงจำนวนแล้วมาแดงวิ่งแดงวิ่งแดงวิ่งดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวเกียร์ก็แดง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  แปดนาทีครับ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 ต่อว่ามาครับต่อว่าเลยไหมเอาต่อยังไม่ต่อว่าดิเอาต่อว่าไหมต่อว่าไหมต่อว่าไหมแล้วอ่าดำชนะดำชนะ ดำชนะดำชนะแปดนาทีครับแปดนาทีดุกดางงามซ่านมาดู ไอ้วัวกุดของนายอูดบางกันครับดุกดางมุมดำมัวต่อนะใช้เวลาแปดนาทีเป็นฝ่ายชนะครับดุกดางงามซ่านมาดูไอ้วัวกุดใช้เวลาแปดนาทีเป็นฝ่ายชนะครับ หัวต่อนะหัวต่อนะกูนี่นะ